สวัสดีครับ อยู่กับผมสอแสบสลักหักนะครับเนาะ มา เคลียร์ลิงกันต่อนะครับโอ้อะไรมาเนาะจากข้างหลังคุณกรุบเลย โอ้หัวลากหัวลาก <laughs> เดี๋ยวพาไปชมหัวลากสักหน่อยเนาะ โอ้ย้อนแสงหน่อยนะครับเนาะ โน่นครับหัวลาก เห็นเจ้าหัว <laughs> เดี๋ยวหันมาให้ดู สักหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเนาะชมรถหัวลากหน่อยนะครับ นานๆจะเห็นรถหัวลากเข้ามาในนี้ทีนะครับ โอ้ น่าจะเป็นเมกาเนาะเมกา เป็นตัวเก่ารุ่นแรกเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะครับ ไปแล้ว อืม นานๆจะได้เห็นรถพ่วงเข้ามาเนาะ <laughs> ขนเสาเข็มมาส่งนะครับแต่ไม่ได้ไปถ่าย ให้ชมนะครับเพราะว่าผมก็ติดเวลางานแล้วเนาะ ไปตอนเขามาผมไม่ได้เห็นนะครับ ถ้าเห็นผมก็จะได้รีบออกจากห้องมาตั้งนานแล้วครับ เดี๋ยวออกมาตอนบ่ายโมงแล้วก็ไม่ได้เห็นนะครับ <laughs> ไม่ได้ตอนเห็นตอนยกลงเนาะ ระวังกวาดหญ้ากันต่อ นู่นนะครับไปถึงนู่นนะครับ มองไม่เห็นนะ จอดทำไมครับ เลี้ยวไม่ได้หรือเปล่า <laughs> ต้องเลี้ยวได้อยู่แล้วดินมันแข็งแล้วนะครับ จอดรับโทรศัพท์หรือเปล่ามาดูนะ แข็งขนาดนี้นะดินแข็งขนาดนี้นี่เลี้ยวได้หมดนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็คากุญแจอยู่นั่นเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าจอดเอา มอเตอร์ไซค์ผมไปด้วย น่าจมนะ จอดทำอะไรหรือเปล่า จมก็ต้องเดินไม่ดันให้เขาเองนะครับ <laughs> เรารอหน้าจมนะครับ ส่วนมากผมจะขุดหลุมตรงนั้นเองนะ ตรงที่เขาจอดนั่นแหละขุดหลุมเอ่อฝังสุนัขเนาะ สุนัขแก่ตายเนาะ สองตัวเลยนะครับ ตัวหนึ่งเป็นท้องท้องแล้วก็ไม่คลอดไม่ออกนะครับคลอดลูกไม่ออกลูกเขาอาจจะตายข้างในนะครับ ในท้องนะครับ แต่มาอยู่นี่เนี่ยฝังสุนัขไปสี่ตัวแล้วนะ สี่ตัวห้าตัวแล้วนะครับ ตัวหนึ่งจมน้ำตายนะครับ ตัวเล็กนะครับเพราะว่าเขาลงไปเล่นน้ำยังไงมาดูหญ้าพันคอเขาตายนะครับ เพราะว่าผมขูดดึงลงมานี่เห็นแต่รอยหญ้าครับ มีหน้าอะไรเห็นแต่สุนัขอีกตัวหนึ่งเขาไป เฝ้าอยู่แต่ตรงนั้นนะครับ เอ้าจอดทำไมอ่ะ จอดพักก่อนนะมั้งยังไม่รีบมั้งครับ เอา มันก็มีแต่เดิมอย่างนี้แหละครับมีแต่ขูดหญ้านะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปก็คือตอนกลบกลบร่องนะครับ ว่าผมจะทำยังไงการวิธีการกลบร่องนะปกติก็กลบได้เลยนะ แต่ยังไม่กลบนะครับ ปกตินี่กลบผสมกันไปเลยเนาะ แต่มันเสียดายนะครับ <laughs> เสียดายเสียดายหนูนะครับถ้าขุดเลยนี่หนูจะโดนกลบไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเคลียร์อย่างนี้นี่มีสิทธิ์ได้หนูนะครับ ไม่รู้เขาจอดทำอะไรนะ อยู่ตรงนั้นเลยครับเอาฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ